โอ้ยเจอันวาหน้าแหกหมอไม่รับเย็บ จะมาทำทรงพระเอกสั่งไทยหยุดยิงตอนสี่ทุ่มพักก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่พ่อ ล่าสุดไทยจัด F-16 บอมพวกนั้นจนต้องร้องขอชีวิต แถมกำติดจรวด ปู่มหาเถวัยหนึ่งร้อยปีของขึ้น แจ้งจับเจข้อหากบฏขายชาติซะงั้น งานนี้สงสัยหัวกับฝั่งนู้นเพลินจนลืมดูหลังบ้านตัวเอง เตรียมตุยไปเลยจ้า ปู่มหาเถของขึ้น ชี้หน้าด่าอันวากบฏขายชาติ หลังไปเซ็นสัญญาแลกเอกราชกับอเมริกา ตัดภาพมาที่ชายแดนไทย อันวาพยายามโชว์หล่อสั่งหยุดยิง แต่ไทยบอกพักก่อน แล้วจัดหนักส่ง F-16 บินว่อนถล่มกัมพูชา จนเก็บทรงไม่อยู่ เรื่องจริงที่โคตรพีควันนี้เป็นยังไง สรุปม้วนเดียวจบ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาอัปเดตข่าวเดือดๆจิบต่อเลยนะครับ บอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องรบกันที่ชายแดนแล้ว แต่มันลามไปถึงเกมการเมืองระดับภูมิภาคที่พันกันน่วนเนียไปหมด ถ้าคุณผู้ฟังได้ตามข่าวเมื่อวานจะเห็นว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะบทบาทของผู้นำมาเลเซีย อย่างนายก Anwar Ibrahim ที่ดูเหมือนจะงานเข้าเต็มๆ ทั้งศึกนอกบ้านและศึกในบ้าน เรื่องแรกที่ต้องคุยกันเลยคือช็อตที่หลายคนบอกว่าโอ้ยเจ็บแทน คือเรื่องที่ Anwar Ibrahim นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย พยายามจะสวมบทเป็นพี่ใหญ่ หรือกาวใจเข้ามาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง เมื่อวานนี้อันวาแกโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเลยนะ ประกาศข้อเสนอแบบเล่นใหญ่มาก แกเสนอให้มีการหยุดยิงหรือ ceasefire ระหว่างกองทัพไทยกับกัมพูชา โดยกำหนดเวลาไว้ที่สี่ทุ่มของเมื่อวาน ไม่ใช่แค่เสนอเฉยๆนะครับ อันวายังบอกด้วยว่าจะส่งทีมสังเกตการณ์จากกลุ่มประเทศอาเซียน หรืออาเซียนสังเกตการณ์เข้ามาดูสถานการณ์ในพื้นที่ และทีเด็ดคือ แกบอกว่าจะขอการสนับสนุนจากดาวเทียมของสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส Satellite Support เข้ามาช่วยจับตาดูด้วย โอ้โห ฟังดูหล่อฟังดูอินเตอร์มากใช่ไหมครับ เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเลย แต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะครับคุณผู้ฟัง ปรากฏว่าข้อเสนอสุดหล่อของอันวาเนี่ยโดนไทยเราปัดตกแบบไม่ไว้หน้าเลยครับ ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยเราตอบโต้กลับไปทันทีเลยครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างสองประเทศ ถ้าจะมีการหยุดยิงจริง ๆ ข้อเสนอนั้นต้องออกมาจากปากของทางกัมพูชาโดยตรงครับ ไม่ใช่ให้คนกลางอย่างอันวาหรือบุคคลที่สามมาเสนอหน้าแทนแบบนี้ ไทยเรามองว่าการที่อันวามาเสนอแบบนี้มันดูไม่ชอบมาพากล แล้วก็ดูเหมือนจะเข้ามาแทรกแซงกิจการในบ้านมากเกินไปครับ คือถ้ากัมพูชาอยากหยุดก็ต้องบอกเอง ไม่ใช่ไปฟ้องพี่เลี้ยงแล้วให้พี่เลี้ยงมาสั่งเราถูกไหมครับ แถมมีรายงานข่าววงในออกมาด้วยนะครับว่า เมื่อวานช่วงบ่ายๆก่อนที่แกจะโพสต์เนี่ย อันวาได้พยายามยกหูโทรศัพท์หาผู้นำทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา เพื่อจะคุยเรื่องนี้และแสดงความห่วงใยในนามของมาเลเซีย แต่ผลปรากฏว่าเงียบกริบครับ ไม่มีใครเอาด้วยกับแกเลย กลายเป็นว่าความพยายามที่จะโชว์ power ในเวทีอาเซียนรอบนี้ของอันวากลายเป็นหมัน แถมยังเสียหน้าอีกต่างหาก เพราะสถานการณ์วันนี้ก็พิสูจน์แล้วครับว่า ไม่มีการหยุดยิงใดๆทั้งสิ้น การสู้รบยังคงดำเนินต่อไปตามปกติ เหมือนข้อเสนอของแกเป็นแค่ลมปากที่ไม่มีใครสนใจเลยครับ งานนี้ต้องบอกว่าอันวาหน้าแตกหมอไม่รับเย็บจริงๆครับ เพราะแทนที่จะได้เครดิตว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพ กลับกลายเป็นคนที่ถูกมองข้าม แล้วโดนวิจารณ์หนักกว่าเดิมอีกว่ายุ่งไม่เข้าเรื่องหรือเปล่าครับ
ข้อมูลจากสำนักงานข่าวต่างประเทศอย่างอัลจาซีรารายงานตรงกันครับว่า เหตุการณ์นี้มันเริ่มจากการที่ฝั่งกัมพูชายิงโจมตีเข้ามาใส่ฝั่งไทยก่อน ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วครับทำให้พี่น้องคนไทยตามแนวชายแดนต้องอพยพหนีตายกันวุ่นวาย พอเขาไม่หยุดแถมยังยิงใส่เราเรื่อยๆ ไทยเราก็บอกว่าพอกันทีไม่คุยเยอะเจ็บคอ กองทัพไทยเลยจัด F-16 บินว่อนเหนือท้องฟ้า แล้วทำการโจมตีทางอากาศหรือ Air Strike ใส่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาแบบแม่นยำครับ เป้าหมายที่โดนถล่มเนี่ยมีทั้งบังเกอร์ทหาร และฐานบัญชาการที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดตราดครับ รายงานความเสียหายระบุว่าฝั่งกัมพูชาเสียหายหนักมากครับ ฐานที่มั่นพังทลาย นี่คือผลของการไปแย่รังแตนครับ พอไทยเอาจริงขึ้นมาก็เก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียว ทางฝั่งกัมพูชาพอโดนเข้าไปแบบนี้ก็ออกมาโวยวาย กล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายโจมตีก่อนบ้าง รังแกบ้าง แต่ทางกองทัพไทยเรายืนยันหนักแน่นครับว่า นี่คือการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนคนไทยครับ เราไม่ได้อยากรบ แต่ถ้าใครมายิงใส่บ้านเรา เราก็ต้องสวนกลับให้หนักกว่า เพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ใช่หมูในอวยที่จะมาเคี้ยวเล่นได้ง่าย ๆ ครับ สถานการณ์วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม แนวรบยังคงตึงเครียดครับ ยังมีการตรึงกำลังกันอยู่ตลอดแนวชายแดน เสียงปืนอาจจะเงียบลงบ้างในบางจุด แต่ความพร้อมรบนี่ยังเต็มร้อยครับ ไม่มีใครยอมใคร ทีนี้กลับมาที่ตัวละครเอกของเราอีกคนครับ นายกอันวาอิบราฮิม คุณผู้ฟังคิดดูนะครับ นอกจากจะหน้าแตกเรื่องขอหยุดยิงที่ไทยไม่เอาด้วยแล้ว ที่บ้านตัวเองในมาเลเซีย แกก็กำลังเจอศึกใหญ่ชนิดที่เรียกว่าเก้าอี้ร้อนจนแทบจะนั่งไม่ติดเลยครับ คู่ปรับของแกไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คืออาจารย์ใหญ่ทางการเมืองของแกเอง นั่นคืออดีตนายกรัฐมนตรี ดรมหาเธียร์โมฮัมหมัดครับ คุณผู้ฟังครับ ปู่มหาเธียร์แกอายุ ร้อย ปีแล้วนะครับ แต่ไฟในการเมืองของแกยังลุกโชนยิ่งกว่าคนหนุ่มๆซะอีก เมื่อวานนี้ปู่มหาเธียร์ออกมาซัดอันวาอีกรอบครับ เรื่องข้อตกลงการค้ากับสหรัฐที่อันวาไปเซ็นมาเมื่อปลายเดือนตุลาคม เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่มากในมาเลเซียตอนนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง วันก่อน หรือประมาณวันที่ สอง ธันวาคม ปู่มหาเธียร์แกเดินขึ้นโรงพักเลยครับ ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน หรือ Lodge Police Report อย่างเป็นทางการ เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจสอบสวนอันวาอิบราฮิม ในข้อหาที่รุนแรงมากครับ นั่นคือข้อหากบฏหรือ treason และข้อหาขายชาติหรือ sabotage ครับ โอ้โห แรงมากครับ อดีตนายกรัฐมนตรีวัย ร้อย ปี แจ้งจับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันข้อหากบฏ มันเกิดอะไรขึ้น ประเด็นมันอยู่ที่ข้อตกลงที่ชื่อว่า Agreement on Reciprocal Trade หรือเรียกสั้นๆว่า เอ อาร์ ที ที่อันวาไปเซ็นกับสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ปู่มหาเทียแกแจว่าดีลนี้มันอัปยศมาก เพราะอันวาไปแอบเซ็นโดยที่ไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา และที่สำคัญคือไม่ได้ผ่านการลงพระปรมาภิไธยขององค์พระราชาธิบดีของมาเลเซียเลยครับ คือลัดขั้นตอนข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปหมด แล้วเนื้อหาในสัญญานั้น ปู่มหาเทียบอกว่ามันทำให้มาเลเซียสูญเสียอธิปไตยแบบย่อยยับครับ แกยกตัวอย่างให้ฟังว่าในสัญญานั้น มาเลเซียต้องยอมให้สิทธิพิเศษกับบริษัทของอเมริกัน เทียบกับสิทธิของบูมิปุตรา หรือสิทธิของคนเชื้อสายมาเลท้องถิ่นเลยครับ คิดดูสิครับ บริษัทต่างชาติได้สิทธิ์เท่าคนในชาติ มันยอมกันได้หรือครับ
ยังไม่พอนะครับ ในสัญญายังระบุอีกว่า มาเลเซียต้องผูกมัดตัวเองให้ทำตามมาตรการคว่ำบาตรหรือ sanctions ของสหรัฐทุกอย่าง แปลว่าถ้าอเมริกาแบนใคร มาเลเซียก็ต้องแบนด้วย ห้ามค้าขายด้วย นี่มันเหมือนกับเรายอมไปเป็นลูกน้องเขาชัดๆเลยครับ และที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องการเปิดเผยข้อมูลข้ามพรมแดนครับ ปู่มหาเถียรบอกว่าดีลนี้อนุญาตให้ข้อมูลสำคัญสำคัญไหลออกไปให้อเมริกาได้หมด โดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรธรรมชาติอย่าง rare earth ที่มาเลเซียมีเยอะมากๆ แกมองว่านี่มันคือการเอาสมบัติของชาติไปประเคนให้ต่างชาติชัดๆ ปู่มหาเถียรแกเดือดมากครับ แกบอกว่าเอกสารสัญญานี้มันยาวเหยียด แต่รัฐบาลอันวาไม่ยอมเปิดเผยเนื้อหาทั้งหมดให้ประชาชนรู้ มีแต่เรื่องหมกเม็ดเต็มไปหมด แกเลยเรียกร้องให้มีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอัยการสูงสุด หรือกระทรวงการค้าต้องโดนสอบให้หมดครับ ว่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้ผ่านไปได้ยังไง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ นายกอันวาตอนนี้เหมือนคนหลังชนฝาเลยครับ หันไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา จะไปโชว์หล่อเรื่องไทยกัมพูชา ก็โดนไทยตอกหน้าหงายกลับมา จะกลับมาพักใจที่บ้าน ก็เจอปู่มหาเถียรถือไม้เรียวรอหวดอยู่ แถมข้อหาที่โดนเนี่ย โทษหนักถึงประหารชีวิตทางการเมืองได้เลยนะครับ ถ้าสอบสวนแล้วมีความผิดจริง สถานการณ์ในมาเลเซียตอนนี้เลยระอุไม่แพ้ชายแดนไทยกัมพูชาเลยครับ มีกลุ่มคนในมาเลเซียเริ่มออกมาวิจารณ์อันวากันหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ว่ามัวแต่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่เรื่องในบ้านตัวเองกลับทำเละเทะ แถมยังพาประเทศไปเสี่ยงกับการเสียเอกราชทางเศรษฐกิจอีก ส่วนไทยเราถึงแม้สถานการณ์ชายแดนจะตึงเครียด แต่การตอบโต้ด้วย F-16 ครั้งนี้ มันส่งสัญญาณชัดเจนไปทั่วโลก ว่าอย่ามาล้อเล่นกับไทยครับ เรามีความพร้อม และเรากล้าตัดสินใจเมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติ การที่ไทยปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงของอันวา ก็เป็นการยืนยันจุดยืนว่า เราจะไม่ยอมให้ใครมาบงการ หรือใช้เวทีความขัดแย้งของเราไปหาเสียงทางการเมืองครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ว่าวันนี้ช่วงบ่ายๆจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหม เพราะทางฝั่งกัมพูชาก็ดูเหมือนจะยังไม่ยอมจบง่ายๆ อาจจะมีการเคลื่อนไหวทางทหาร หรือการออกมาโวยวายผ่านสื่ออีกระลอก ส่วนทางฝั่งมาเลเซียศึกระหว่างอันวากับมหาเถียรนี่น่าจะเป็นหนังม้วนยาวครับ เพราะปู่แกกัดไม่ปล่อยจริง ๆ งานนี้อันวาอาจจะต้องดิ้นรนสุดชีวิต เพื่อรักษาเก้าอี้นายกเอาไว้ให้ได้ คุณผู้ฟังครับ ข่าวสารสมัยนี้มันมาไวไปไว และมีรายละเอียดซับซ้อนมากครับ บางทีฟังแค่หัวข้อข่าวอาจจะเข้าใจผิดได้ ผมเลยพยายามรวบรวมข้อมูลจริง ๆ เจาะลึกจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ มาสรุปให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบม้วนเดียวจบครับ จะได้รู้ทันสถานการณ์ ไม่ตกข่าว และรู้เท่าทันเกมการเมืองของประเทศรอบข้างเรา เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยไม่มีคำว่าพี่น้องที่แท้จริงหรอกครับ มีแต่ผลประโยชน์เท่านั้น อันวาอยากได้หน้าก็เลยมาเสนอหน้า กัมพูชาอยากได้ดินแดนก็เลยยิงเข้าใส่ ส่วนไทยเราก็ต้องรักษาบ้านของเราครับ มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้จริง ๆ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ ฟังข่าววันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คิดว่าไทยเราตัดสินใจถูกไหมที่ปฏิเสธข้อเสนอของอันวา แล้วคิดว่าจุดจบของอันวาจะเป็นยังไง จะโดนปู่มหาธีสอยร่วงจากเก้าอี้ไหม ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็อยากรู้มุมมองของเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะครับ สังคมเราจะได้น่าอยู่ อ้อเกือบลืมบอกไปครับ ช่วงนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนทุกชั่วโมงจริงๆครับ เดี๋ยวบ่ายนี้หรือเย็นนี้ ถ้ามีอะไรด่วนๆเข้ามาอีก ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทันทีเลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ